สวัสดีครับผม My name is P'Petch วันนี้อยู่เกม Repella Fella นะครับใน part ที่ 4 ก็จาก part ที่แล้วนะครับ เราได้ทำการไปช่วยเหลือกลุ่มของเรานะครับ โดยการไปโจมตีกลุ่มพ่อค้าขายอาวุธนะฮะ ซึ่งเราจะไปเอาตู้เซฟสีแดงนะครับ ผมไม่รู้ข้างในมีอะไรเหมือนกันนะครับ อาจจะมาเฉลยใน part นี้หรือเปล่า และตอนนี้ครับรู้สึกว่าจะมีผู้หญิงกำลังตามล่าเราอยู่ด้วย เดี๋ยวไปดูกันว่า part นี้จะเป็นยังไง แล้วคือไอ้ก่อนหน้านี้ผมพยายามเข้าเกมมานะครับ แล้วก็พยายามจะไปอ่านหนังสือไอ้หนังสือไกด์นะฮะว่ามัน มีอะไรบอกเราบ้าง แต่ก็คือดูครับ มันถูกเปลี่ยนเป็นไอ้นี้ไปแล้วเนี่ย มันเป็นคำสั่งของ คำสั่งจับอะไรสักอย่างนั่นแหละนะฮะ เป็นภาษารัสเซียผมอ่านไม่ออกเหมือนกัน ไม่เงย ไอเราก็กลับว่าแบบโอเค เดี๋ยวเล่นเสร็จปุ๊บกลับมานั่งอ่านหายไปแล้วครับ แต่ว่าใน <laughs> inventory มันยังมีอยู่นะ แต่กดดูไม่ได้อะไม่รู้เป็นไรนะครับ โอเค เฮ้ยแต่ว่ารถนี่มันไม่ใช่รถเดียวกันปะ อาจจะเป็นย้อนอดีตจริงๆก็ได้เนี่ย
This rock stopped the vehicle in its tracks.
หินนี่รู้สึกว่าจะเป็น ตัวที่หยุดรถ
Why didn't the driver avoid it?
ไว้อะนะ แล้วทำไมคน ขับถึงไม่หลบมันกันล่ะ
Perhaps it was at night without the use of headlights.
บางทีตอนกลางคืนอาจ จะไม่ได้ใช้แสง
It makes sense for someone trying to avoid capture.
ไฟแล้วมั้ง เพื่อใช้ในการหลบหนีนั่นเองนะครับ ก็เลย ไม่ใช้ไฟ
This wheel? It is covered in blood.
โอ้ล้อนี่รู้สึกว่าเปื้อนเลือดไปเลยนะเนี่ย อ๋อ มันคือล้อที่เรา <laughs> มันคือรถที่เราใช้ไอตอนรถไฟใช่ปะ เช็คก่อนสิ อุ้ย โอ้โหเดี๋ยวนี้เขามีปืนแบบนี้แล้วเหรอวะ อย่าลืมคำนี้ 2073
Perfect. It matches the blood sample I was given from the train.
perfect ไปเลย รู้สึก ว่าตัวอย่างเรื่องมันจะตรงกัน ที่เคยตรวจสอบที่รถไฟนะ อย่างนั้นเหรอ อุ้ย โอ้โห แล้วพลิกล็อกไม่จำกัดแบบนี้ ทำไมของดีนี่อยู่กับฝั่งไอ้นี่หมดเลยวะเนี่ย โอ้ shit จึ๊บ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 อ๋อผิด จึ๊บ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 โอเค
It is unlocked.
โอเคปลดละ
It was a simple mechanism.
รู้สึกว่าจะเป็นล็อกแบบปกตินะ
A revolver.
ปืนรีวอลเวอร์เป็นปืน ลูกโม่นะครับ ลูกโม่กำนัน
The caliber is not a match for any of the attacks.
ดูจากปาก กระบอกปืน รู้สึกว่าจะไม่ได้ใช้ในการโจมตี
However, the grip does contain a set of fingerprints.
ใดๆเลยนะเนี่ย ยังไงก็แล้วแต่ รู้สึกว่า ด้ามจับยังมีรอยนิ้วมืออยู่
At some point, somebody handled this firearm without handling.
แต่ว่าไม่ได้ยิงสินะ อ๋อ มีรอยนิ้วมือติดอยู่ด้วย
A revolver resting on the rear seat.
แล้ว แสดงว่าเป็นของคุณหมอหรือเปล่าวะ เพราะว่าเราใส่ถุงมือตลอดนะ คิดว่า
This wheel? This object is of little significance. This is a Red Army vehicle.
มีรอยเลือดไปทางนี้
It appears they headed off in the direction of the blood trail.
โอเค มีรอยเลือดนะครับ
But for how long?
แต่ว่ามันจะพาไปไกลขนาดไหนกันล่ะ อย่างนั้นเหรอโหแล้วดูฟังทรงฟังเสียง ครับ
My duty is to investigate the area, not
หน้าที่ของฉัน <laughs> หน้าที่ของฉันคือตรวจสอบบริเวณรอบๆไม่ใช่ผู้ชายคนนี้ อะไรวะก็เผื่อแบบว่าจะมีข้อมูลอะไรเงี้ย
There is little value in this now.
หมดแล้วปะคิดว่า ค้นหมดแล้วนะ
A common vehicle, the wheel, the rear door.
เฮ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยวตรวจสอบข้างในรถได้ด้วยเหรอ พวงมาลัยครับ นี้เรามันก็
No fingerprints on the steering wheel.
ตรวจสอบเราเจอ ง่ายขึ้นหรือเปล่าวะ
The driver either cleaned it or they were wearing some form of hand protection.
ไม่มีรอยนิ้วมือ ตรงพวงมาลัย แสดงว่าเขาต้องใส่ถุงมืองั้นสินะ
The shots seem to have narrowly missed the driver.
โอเค รู้สึกว่าการยิงนี่มันจะไม่โดนคนขับเลยเนี่ย
More blood.
เลือดอีกแล้วเหรอเนี่ย
It's from another person.
รู้สึกว่าเป็นของอีก คนแฮะ
Two people in this vehicle.
แสดงว่าในรถคันนี้มี
I believe I have all I need to make a report.
อยู่ 2 คนสินะ ถ้างั้นฉันก็คงจะต้องรายงานไปแบบนั้น
This
โอเค น่าจะหมดละนะครับ รายงาน
I have concluded my investigation.
ฉันเสร็จ สิ้นการตรวจสอบแล้วค่ะ
What is your report?
แล้วเป็นยังไงบ้าง
The blood inside of the vehicle is a match for the sample found on the train.
มีเลือด อยู่ข้างในรถค่ะ ซึ่งตรง กับตัวอย่างที่อยู่ในรถไฟพอดี
Additionally, another sample was found on the passenger seat,
แล้วอีกอย่าง ยังมีเลือดอยู่ตรงเก้าอี้คนขับอีกด้วย
indicating there was more than one person inside.
ชี้ให้เห็นว่าไม่ใช่เพียงคนเดียวที่อยู่ข้างในรถแน่นอน
The sample has finished processing.
เดี๋ยวนะคะ รู้สึกว่าตัวอย่างเลือดที่เรา เจอ
It is a match for a deserter,
มันจะตรงกับผู้หลบหนีค่ะ
a female, aged 33,
เป็นผู้หญิงอายุ 33 ปี
an engineer.
Never mind that.
แถมยังเป็นวิศวกรอีกด้วย
What else?
เรื่องนั้นช่างมาเถอะ
On the rear seat of the vehicle was a small firearm from which I was able to extract a set of prints.
มีอย่างอื่นอีกไหม ที่นั่งด้าน หลังเราเจอกับกระบอกปืนด้วยค่ะ แถมยังมีรอยนิ้วมืออีกด้วย
Good work, Private.
ทำได้ดีมากพลทหาร
Blood is a match. We are finished here.
ตัวอย่างเลือดตรง กันแค่นั้นก็
Let's see how far we can follow the trail.
พอละ เดี๋ยวมาดูซิว่าเราจะตามรอยเนี่ยไปถึงไหน โอ้โห มันจะหายทั้งแคมป์เลยไหมเนี่ย ดูทรงละ ชิดมันเอาจริงเอาจังมากเลยเนี่ย
He's changed since we last saw him.
เขาเปลี่ยนไปละ ตั้งแต่ ครั้งล่าสุด
He's got a beard now.
ที่เราเจอเขา
Yeah?
ตอนนี้เขามีหนวดแล้ว ล่ะ
How does it look?
อ๋อ งั้นเหรอ แล้วเขาดูหน้าตาเป็นยังไงบ้างตอนนี้
Almost as ridiculous as yours.
หน้าตลกขบขันเหมือนกับนายนั่นแหละ
You know what you have to do.
ก็ ฉันคิดว่าเธอควรจะรู้นะว่าเธอต้อง ทำอะไร
Is it raining where you are?
นี่มันฝนตกแล้วอ่ะ นายอยู่ไหนอ่ะ
Actually.
ความจริงหิมะตกต่าง หาก ล่ะ
Of course it is.
อ๋อ งั้นเหรอ
Do you want me to play the song before you go?
แล้ว อย่าได้ฉันเล่นเพลงก่อนที่เธอจะออกไปไหม
Don't you bloody dare.
โอ้อย่าเลยได้โปรดเธอขอร้อง
What are you waiting for?
แล้วรออะไรอยู่ล่ะ
There's a tin can walking up and down the street.
คือ มันมีหุ่นยนต์น่ะกำลังเดินลาดตระเวนอยู่ตรงถนน
Shouldn't be a problem.
แค่ตัวเดียวเอง ไม่น่ามีปัญหาหรอกมั้ง
Excuses?
มีข้ออ้างอะไรอีกไหมก็ได้วะ ใครวะเนี่ยใช่คนเดียวกันปะแต่ไม่น่าใช่นะ Checkpoint save ครับ ซัปโปโร เคนจิ แล้วตัดภาพมาที่ซัปโปโร แบบนี้ครับ
It's a bollard.
บอลล่า
It's a bollard.
บอลล่านี่เป็นคล้ายๆกับที่กั้นรถนะครับ
Class 4.
มีร้านปืนด้วยเนี่ย
It's a store for civvies.
คลาส 4 เป็นร้านค้าสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับเฮ้ยแสดงว่าเขาน่าจะมีการใช้ปืนเป็นปกติเลยเนี่ย แต่ว่าเขาน่าจะแยกแบบประเภทคลาสครับ คลาส4น่าจะสับของประชาชน
These stores are everywhere. QMbot.
QN Bot 3.0
It's like a little personal helper droid.
เป็นหุ่นยนต์อัจฉริยะที่จะช่วยเราได้
Ugh.
ภัยคุกคามที่เด่นชัดนะครับ The threat is obvious
Looks pretty sleek.
เฮ้ยมีรถด้วยเหรอ แถมรถเป็น
This is making me hungry.
Hover Chubby Chicken ราคา 8.99 เหรียญแพงอยู่เนี่ย
Gave these up a while ago.
นี่เหมือนจะเป็นบุหรี่ โอเค
Don't have a reason to go in there.
อะไรวะเนี่ย no entry private property นะ
Apparently,
ครับ
this is private property. It prevents cars from mounting the footpath.
Hmm? Wait a minute.
เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ
Don't I know you?
เธอหน้าคุ้นๆนะเนี่ย เอ้ย ใช่ฉันรู้จักเธอนี่หว่า ไอ้เวนยิงแม่ง
Now that I think about it, that didn't happen.
มึงไม่ถามอะไร หน่อยเหรอมึงเปิดเลยนะ
Let me go over.
Can't be running. It's a gate with. I should focus on what I came here for.
โอเค
I should be careful not to hurt this fella.
เหมือนเรา ต้องฆ่าคนที่ชื่อเคนจินะครับ น่าจะเป็นคนที่นั่งอยู่
Can't reach when I'm this far away from it.
นี่แหละ โอ้ แต่ก็ต้องหลีกเลี่ยงไม่ให้พลเมืองโดนลูกหลงไปด้วย
You hear what happened in the pits last night?
น่าได้ข่าว ที่เกิดขึ้นที่พิษเมื่อคืนหรือ
It seems they are not even trying to hide it anymore.
เปล่า รู้สึกว่าพวกนั้นจะพยายามไม่หลบซ่อน แล้วล่ะ
Makes you wonder who'll be next.
สงสัยจะเลยว่าใครจะเป็นราย ต่อไป
I would not worry if I were you.
นะ ถ้าฉันเป็นนายคงไม่ต้องกังวล
That's definitely him.
หรอกนะ ต้องเป็นหมอนั่นแน่เลย
Alan Hughes.
อลันฮิวส์
Don't have back stabbing asshole.
ไอคนทรยศ
Pies.
นะซัดเลยไหม
That's too far away. That's my target. I shouldn't linger in front of this guy. I shouldn't linger in front of this guy.
เอ้า
He's probably armed.
แล้วผมเดินหลบอย่างนี้ได้เลย
That's random.
โอเค อันนี้ผมไปนั่งอ่านนอกรอบมานะครับ รู้สึกว่าเขาจะบอกเล่าเกี่ยวกับเรื่องเขาแล้วก็ภรรยาเก่าของเขาเนี่ยเกือบจะโดนชนโดยรถบรรทุกนะครับ เนื่องจากไอ้คนขับรถบรรทุกเนี่ยเหมือนจะเมานะครับ แล้วก็มันจะมีบางประโยชน์ที่ผมอ่านไม่ได้เพราะว่าแม่งเหมือนไอ้เนี่ยเห็นปะมันจะมีรอยขีดๆอะไรเงี้ย ซึ่งผมลองอ่านดูก็ไม่น่ามีอะไรสำคัญเท่าไหร่นะครับ
The following presentation is a paid advertisement.
การนำเสนอต่อไปนี้ คือโฆษณาของเรา Critter Research Network
When I started at the Critter Research Network over 25 years ago, resources were spread thin.
ตอนที่ ผมเริ่มที่ Critter Research Network รู้สึกว่าจะเป็นเมื่อตอน 25 ปีก่อน
We didn't have as many specimens to work with as we do today,
ของที่เราใช้นั้น มีน้อยมาก ซึ่งแตกต่าง จากทุกวันนี้
which made life harder on everyone.
นั่นทำให้ชีวิตของเรานั้นยากลำบาก
Fewer test subjects to study meant less medicine to heal the sick,
ตัวอย่างน้อยนิด ที่ เราทำการศึกษา
less antidotes for the infected,
หรือว่ายาเพียงน้อยนิดเพื่อที่ใช้ใน การรักษา
and there was no clear way of dealing with the many critters that now roam the lands.
เห็นได้ ชัดเลยว่า เราไม่มีของมากเพียงพอที่จะสู้กับสัตว์ร้ายเหล่านี้
The good news is that things have changed dramatically over the years.
ข่าวดีก็ คือทุกอย่างนั้นเปลี่ยนไปอย่างน่าทึ่ง
Thanks to tireless work from freelancers and volunteers, we're now able to dedicate more time and resources to research.
เป็นเวลา หลายปีต้องขอบคุณเหล่าฟรีแลนซ์และอาสา สมัครมาก ตอน นี้พวกเราสามารถที่จะเก็บเกี่ยวเวลาและ ข้อมูลเพื่อที่จะ
Not only to help eradicate these critters from our backyards, but to harness their strengths,
ศึกษามัน ไม่เพียง แค่ใช้ในการกำจัดสัตว์ร้ายเหล่านี้ เท่านั้น
making life easier for all of us.
แต่ ยังใช้ประโยชน์จากมันได้ด้วย
However, we cannot continue to do this without your support.
ยังไงก็แล้ว แต่ พวกเราจะไม่สามารถทำทั้งหมดนี้ได้ถ้าเกิดว่าพวกคุณไม่
Until December, the CRN is offering double the commission for all wanted specimens.
support พวกเรา จน กระทั่งเดือนธันวาคมพวกเราได้เพิ่มค่าหัว
For those that are able to deliver specimens alive and unharmed,
ของตัวอย่างที่เราต้องการ ศึกษา ถ้าเกิดนำมาส่งได้อย่างไร้รอยขีดข่วนก็เอาไปเลยคูณ
this commission will be tripled. Remember, we are all responsible for ending the threat.
3 พวก เรามีความตั้งใจอย่างยิ่งในการ จบเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด
Your help will make all the difference. We thank you for your continued support.
การช่วยเหลือของคุณจะทำให้ เราไปต่อได้ขอบคุณมากครับ โอ้โห เฮ้ยแต่ว่าโลกมันก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือน กันนะเนี่ย
Either me or the buffheads I work with are desperate enough for that sort of thing.
น่าจะกลายพันธุ์เพราะ ว่าแม่งโดนพวกไอสารเคมีไอระเบิดแน่เลยแล้วหุ่นยนต์ตัวนี้มันอะไรนักหนาเนี่ยมันเดินติดอะไรวะ
Here it is.
โอเคเจอแล้วเจออะไรเหรอ
Identity confirmed.
ยืนยันตัวตนยินดีต้อนรับครับ
Greetings, Agent.
โอ้
Oh, it's jammed.
โอ้แม่งเอ้ยติด
I can't
ดึงไม่ได้เลย
seem to unjam it. Fucking thing.
แม่งเอ้ย
Maybe there's something in my car I can use.
อาจจะต้องไปที่รถอ่ะน่าจะมีอะไรใช้ได้
I'll just borrow that for now.
เดี๋ยวขอยืมก่อนแล้วกัน
Garbage. Someone?
หุ่นยนต์นี่มันเดินติดมานานแล้วเนี่ย
Oi,
เฮ้ย
Rust bucket.
ไอ้ถังขึ้นสนิม
Hello, miss. How can I be of service?
สวัสดีครับ ไอ้ผมช่วยอะไรหรือเปล่า
Just
ก็แค่สแกนนี่ให้หน่อยอ่ะ
scan this.
Mr.
คุณฮิลส์
Hughes, first name Alan, wanted for treason,
ชื่อต้นอารัน ถูกประกาศจับเนื่องจากการทรยศ
SCC, permit number 5-773, approved for eradication by licensed agent.
ตัวเลข SCC 5773ยืนยันการ กำจัดโดยเจ้าหน้าที่
Whereabouts unknown, associates unknown, hair color black.
ข้อหาไม่รู้ ความเกี่ยวข้องกูก็ ไม่รู้ ผมดำ
Yeah. Don't need his life story.
ฉันไม่อยากรู้เรื่องนั้นหรอก
I'm licensed. And that's the fella
แล้วฉันนี่แหละคือเจ้าหน้าที่คนนั้น
right over there. You fancy eradicating him for me?
ไอ้หมอนั่นมันนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ นายจัดการเขาให้ฉันหน่อยได้ไหม
Negative. Without presenting a serious danger,
ไม่ได้ครับ ปราศจากการกระ ทำการอันตราย
I am not permitted to use deadly force.
ผมก็ไม่ สามารถที่จะ
However, I am permitted to detain wanted persons.
ใช้ความรุนแรงได้ แต่ผมสามารถที่จะจับกุมเขาได้
Shall I detain Hughes, first name Alan?
ครับ ให้ผมจับกุมเขา เลยหรือเปล่า
Forget it. Just stay out of my way.
โอ้ยลืมเรื่องนั้นเถอะไม่เฮ้ยเสียเวลาใช่ไหม
The tin can's got my papers.
ตอนนี้ไอ้ หุ่นยนต์กระป๋องนั่นน่าจะได้ข้อมูลของฝั่งฉันไปแล้วนะ
No need to worry about it anymore.
น่าจะไม่ต้องกังวลแล้วล่ะ
Anything interesting happening?
หุ่นยนต์มันยังเดินบั๊กอยู่เลยเนี่ยอันนี้มัน
Negative.
เป็นที่ระบบเกมหรือว่าระบบมึงจริง
Please do not linger, miss.
โอเคไป ต้องไปที่รถวิ่งเลยแล้วกัน เอ้า
Wait a minute.
เอ้ยเดี๋ยว ก่อนนะ
Don't I know you?
นี่ฉันรู้จักเธอหรือเปล่าเนี่ยเออใช่ไม่น่า
Yes,
ของคุณเมื่อกี้เลยนี่หว่าไอเวทโอ้ย
I do know you. You are.
ไหนดูสิที่รถมีอะไรบ้างไอเราก็นึกว่าวิ่งแล้วมันจะแบบ
It's not open.
มองไม่เห็นไง
Right. I can probably pick the lock.
อาจจะวิ่งไว อะไรอย่างงี้
How did it go?
โอเคมีล็อกนะฮะน่าจะต้องเปิด อีกแล้ว
There's some sort of pattern I need to follow.
พลิกล็อกเหมือนเดิม เหมือนจะมีล็อกนะครับต้องหา pattern มาใช้ pattern ไหนวะ
Ugh.
1 2 3 4 5โอ้ไม่ถูก1
Ugh.
2 3
Fuck.
เอา1 2 3 4 5 6
Got it.
Got him
Got it.
ได้แล้วไหนดู ซิมีอะไร
This'll work.
โอเคมันขันกันได้ง่ายขนาดนี้เลยวะจริงแล้ว
This should come in handy.
เขาไม่ใช่ปืนพกด้วยอ่ะเขาใช้แม็ก 45 นะ ปกติการลอบโจมตีมันต้องใช้แบบว่าปืนพกเม็ดเดียวอย่างนี้มันจอห์นวิกดิ
I've got my
อันนี้กะเอาตายอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวขอคิดก่อนรู้สึกว่าเราสามารถใช้วิธีอื่นได้
Their pies.
ด้วย
Maybe that's Kenji.
อาจจะลองเดินไปอีกฟากก่อนเฮ้ยอย่าสงสัยนะเว้ยโอ้ยเกือบ ฮัล โหล
I showed it my papers. Kenji's flaming hot pie.
อันนี้เป็นข่าว
I've got to start reading these things.
จาก The Pit นะครับ ที่ The Pit เนี่ยมีคนมาประท้วงถึง 1,500 คนเลยนะเนื่องจากชนชาติชาวอเมริกันเนี่ยถูกลักพาตัวไปโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายนะฮะ เราจะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นไปถึงเมื่อไหร่ ถึงเวลาต้องลุกฮือกันแล้วจากโทมัสวิลเลียมผู้นำการประท้วง โอ้ โห
It's a drink, a drink, it's a drink.
ก็แสดงว่าในซัปโปโรมันก็ไม่ได้ดีอย่างที่คิดสินะ
Enhanced security.
มาตรการเพิ่มความปลอดภัย
This gives me an idea.
เหรอ
I wonder if I hack that tin can
นี่ทำให้ฉันนึกอะไรออกอะเนี่ยถ้า ฉันแฮกเข้าไปในหุ่นกระป๋อง
and get it to take out Alan for me.
ตัวนั้น เราก็ให้จัดการอลันแทนฉันไง ไหนดูซิเราจะแฮกยังไงวะ ถ้าทำแบบนี้ปืนเราก็จะไม่เปื้อนเลือดครับมือเราจะไม่เปื้อนเลือดแต่ไม่รู้ว่าคนตรงนี้จะโดนอะไรหรือเปล่า
This control panel.
พวกปุ่มตรง นี้
It must lower these three bollards.
มันน่าจะทำให้แผงกั้นรถลงไปข้างล่างนะ
If I only had the code, I could lower them and run over this prick.
ถ้าทำแบบนั้น ได้แล้วก็ ฉันก็จะสามารถอัดมัน ให้เละ
Time to ask around.
โอเคเดี๋ยวลองไปถามชาวบ้านดูดีกว่า
Best to keep moving forward.
กล่อง
This could be useful. It was bolted down.
มีน็อต
Mine now.
โบลอย่าบอกนะว่าเอาโบลปาไปข้างบนเนี่ยได้วะ ขอลองหน่อย วิลปาได้จริง ปาไปฮึบ
Hey,
โอ้ย
what do you think you're doing?
เดือดทำบ้าอะไรของ เธอวะ
You know how to lower these things?
รู้หรือเปล่าว่าฉันจะเอามาลงยังไงอะ
Yeah, you need a code. What do you want to lower those for?
อ๋อเธอต้องมีโค้ดอะ
What's the code?
แล้วจะเอาลงทำไมอะโ ค้ดคืออะไรอะ
What, you expect me to just give you the code?
ที่ฉันให้โค้ด เธอไปโดยที่เธอไม่
What's in it for me?
บอกอะไรฉัน
What do you want?
เลย
Oh, I don't know.
แล้วฉันต้อง ทำอะไรถึงนายจะให้โค้ดขอดูนมหน่อยดิ
Show us your tits.
เปิด <laughs> เขาเปิดนี่ดูกันอย่างนี้แล้วเหรอไม่เอามึงจะบ้าเหรอครับผู้หญิงเขาก็มีเกียรติของเขานะเว้ย
Not that desperate.
โทษทีอะพวก ไม่ได้สิ้นหวังขนาดนั้น
I didn't think so. How about a pie instead?
ฉันคิดว่า ไม่ใช่อย่างนั้นนะถ้างั้น ฉันขอเป็นพายแทนได้มากินมันค่อนข้างจะดีเลยอะ
It's smelling pretty good from up here.
โอ้ยแม่งเอ้ย พายเหรอมึงจะให้กูวิ่งไปหยิบพายมาโดยที่มันไม่รู้ตัวเนี่ยนะทำได้วะทำลอง
It's a pie. Their pie. It's a sore spot. Maybe that's must be an I bet that pie's cold.
กูจะเอาพายมายังไงวะเนี่ยโอ้โหโดยที่มันไม่รู้ด้วย นี่ไงประตู พายอยู่ข้างในด้วย
Pie. I need it.
โอ้โห
Gotta get through this gate.
อยากได้พายอะ แต่ว่าต้องผ่านประตูนี้ไปให้ได้ pick lock เลย อยากกินพายนะใช่ไหมเดี๋ยวกูจัดให้เพื่อน เอาพายเหลือที่ <laughs> เอาพายเหลือๆไปแล้วกันนะ หาไม่ได้แล้ว
Shit.
โอ้โหเชี่ย pick lock แม่งยากว่ะ มันเล่นเหลี่ยมซ้อนเหลี่ยมอ่ะเนี่ย ถูก อันนี้ จึ๊บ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  โอเค เรียบร้อย ไหนดูสิ
Huh, pretty easy.
โอ้โห แล้วพายพายโดนกัดไป
Ugh.
โดนกลับไปด้วย โอ้โห แล้วมันลงเซงแมลงสาบก็มามันลง เซง
I'll just borrow that for now.
โอเคนะขอยืมหน่อยแล้วกันนะ เอาไป เอาพายไป แม่งเอ้ย ให้เปิดนมให้ดูบ้าหรือเปล่า
Heads!
เอาไป
Now give me the code.
ทีนี้ขอโค้ดได้ยังอ่ะ
Yeah, hold your horses.
แป๊บนึง
It's 8487.
8487อะ ถ้าไม่ได้นะกูบอก เลยเดี๋ยวมึงจะไปอีกคน
I'm done with him. That would be Alan's address.
น่าจะเป็นที่อยู่ของอารันนะ 8486 8486
8, 4, 8, 7.
อ๋อ 8487กูจำโค้ดไม่ได้ 8487
Got it.
โอเคได้แล้ว เปิดเลย
Nothing I need is in there.
เปิดยังไงวะ โอเค อันนี้เอาที่กั้นรถลงนะครับ แล้วก็เราขับรถชนอลันให้ตาย ผมว่านี่น่าจะ safe สุดแล้ว เพราะว่าถ้าเราแฮกหุ่นยนต์เนี่ย หุ่นยนต์อาจจะยิงไปโดนลูกหลงคนที่เป็นเจ้าของร้านหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าน่าจะ safe สุดแล้วครับนี่ let's go กดเลย ปลดสวิตช์
What's that book about?
คุณอ่านหนังสืออะไรอยู่อ่ะ
Stories of those who
เป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตทางตอน
Southern River.
ใต้นะ
Oh, yeah?
โอ้งั้นเหรอ
I know a bit about that.
ผมพอรู้เกี่ยวกับมันนะ
Nah,
เอาอีกแก้วไหม
I better be off soon.
ไม่หรอกครับ พอดีผมจะไปแล้วอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเราไม่จะชนคนในร้านปะน่ะอย่าเว้ย มาแล้ว เอาเต็ม เต็ม
You are presenting a danger to others.
คุณกำลังทำเรื่องที่เป็นอันตรายแต่คนอื่น
What the fuck?
What the fuck นี่จะทำแบบนั้นทำไมเนี่ย เราใครเอาโค้ดให้เธอ วะ
You still there?
ฮัลโหล ได้ยินหรือเปล่าเนี่ย
Hello?
เฮ้ย
Piece of
โอ้ยตูดเอ้ย เก็บงานไปหนึ่ง EA ก็ขอเก็บงานไปเลยละกัน โอเคครับสำหรับ Repella Fella ใน part นี้ผมก็จบไปเพียงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถามว่าทำไมผมต้องตัดตรงนี้ คือผมจะบอกว่า part ต่อไป อ่ะอยู่ดีแม่งมันเปลี่ยนฉาก
Come on, my legs are killing me.
เป็น ยุคอัศวินเฉยเลยเว้ย ผมกลัวมัน shot feel อะไรอย่างงี้ไง
Can we get off and walk at least?
อีกเหตุผลคือผมตัดไม่ทันครับ
What are we waiting
งั้นสำหรับวันนี้ see you คลิปหน่อยครับผม See you เจอกันจ้า
All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're